Stay Studio สาขา 2 ค่ะครับ มา Hi ทุกคนวันนี้นะคะลี่ก็จะมา congratulation กับ Stay นะคะ Stay Studio สาขา 2 ค่ะ ตอนนี้เขาเปิดสาขาเพิ่มนะคะ อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 39 ข้างบนร้านนิโวชั้น 2 ของร้านนิโวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันค่ะว่าเขาเป็นยังไง พี่ครับ มา นี่นะคะ แล้วพอเราเข้ามานะคะ เขาก็จะให้ใบนี้ค่ะ เป็นคูปองส่วนลดสำหรับร้านเครื่องดื่มข้างล่างก็คือร้านนิโวที่รีบอกตอนแรกนะคะ แล้วก็ได้อันนี้เพิ่มอีกเป็นคูปองในการถ่ายกับสตูครั้งหน้าลด 30% นะคะ นี่นะคะแล้วภายในสตูเขาก็จะเป็นแบบกล้อง อันนี้ก็คือให้เราถ่ายนะคะ แล้วเขาก็จะมีรีโมทให้เราต่างหากส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพที่สามารถแบบขึ้นโชว์ให้เราดูได้เลยว่า รูปที่เราจะได้ออกมาเป็นยังไง มันน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยค่ะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาเลื่อนรูปด้านนอกใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกรูปที่ชอบหนึ่งรูป อันนี้ก็คือเขาจะปริ้นให้เรา พอเราเลือกรูปเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เรารอสำหรับแบบปริ้นรูป <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้มาแล้วรูปที่เราแบบเลือกนะคะ นี่ลองให้น้องดูว่าน้องชอบไหมกูฟี่ครับ กูฟี่ครับ นี่ กูฟี่ชอบไหม เป็นความประทับใจนะคะสำหรับแบบเจ้าของกับสุนัขสัตว์เลี้ยงของเราเก็บไว้เป็น moment ที่แบบตอนที่อยู่ด้วยกันนี้เนาะวันนี้นะคะก็เป็นแบบ grand opening ของเขานะคะ เขาก็จะมีอาหารเครื่องดื่มขนมต่างๆ แบบเยอะมากเลย เดี๋ยวลี่จะพาดูคร่าวๆ นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบอาหารให้เราแบบต่างๆ ระหว่างรอ สมมติว่าแบบเรายังไม่ได้คิวถ่ายภาพหรืออะไรอย่างนี้ก็จะแบบชิมขนมนมเนยอะไรอย่างนี้ได้ วันนี้ก็มีกูฟี่เป็นสุนัขตัวเดียวในงาน ซึ่งน้องก็จะงงๆว่ามนุษย์เยอะจัง ค่ะยังไงก็ฝาก Stay Studio ไว้ด้วยนะคะสำหรับแบบเก็บภาพความประทับใจที่แบบทุกคนชอบตากล้องซะแล้ว ค่ะก็ที่นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาค่ะ ก็สามารถพาสุนัขอะไรอย่างเงี้ยมาได้ แต่ว่าแนะนำว่าจะต้องเป็นสุนัขพันธุ์เล็กน้ำหนักไม่เกิน 7 กิโลนะคะ แล้วก็ก่อนมาก็แจ้งเขาด้วยว่าเราจะพาสุนัขมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองสอบถามเขาว่า เราสามารถพาสุนัขเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมาได้ไหมถ้าเพิ่มจำนวนอาจจะต้องเพิ่มราคาหรือว่ายังไง เพราะว่าพื้นที่เขาก็ค่อนข้างจำกัดไม่ได้แบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากด้วยนะคะ อีกทีหนึ่ง Stay Studio สาขา 2 ค่ะ